ทีนี้มาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศมั่งตอนนี้เราจะได้คำนี้บ่อยการทำให้เมืองนี้เป็นเมืองคาร์บอนต่ำนะครับผมโดยจังหวัดภูเก็ตก็ได้เปิดตัวโครงการ
อืม ค่ะ
Urban-Act นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่การพัฒนาเมืองแบบคาร์บอนต่ำแล้วก็ฟื้นตัวได้ก็มีการร่วมมือ 5 ประเทศในเอเชียด้วยครับ และว่านะครับที่โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้จังหวัดภูเก็ตนายสมาวิทย์สุพรรณไพรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็เป็นประธานเปิดและก็กล่าวปาฐกถาในการประชุมเปิดตัวโครงการพัฒนาเมืองแบบองค์รวมเพื่อส่งเสริมการเติบโตแบบคาร์บอนต่ำและการเป็นเมืองที่ฟื้นตัวได้หรือว่า Urban-Act นะครับโดยพื้นที่นำร่องก็คือที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองครับโดยมีนายไฮนริกกูเดนุสผู้อำนวยการโครงการ Urban-Act นางสาวอัญชลีตันวานิชเทพปรึกษาด้านการผังเมืองจากกรมโยธาธิการและผังเมืองผู้แทนสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้แทนจาก GIZ และก็ภาคีเครือข่ายเข้ารวมนะครับโดยในส่วนของพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนี้ก็มีภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ารวมรับฟังและก็เสนอแนะข้อมูลของจังหวัดภูเก็ตด้วยครับ
ค่ะโดยโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากแผนงานปกป้องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับสากลโดยกระทรวงเศรษฐกิจและการดำเนินการด้านสภาพภูมิอากาศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเป็นโครงการระดับภูมิภาคที่สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงไปสู่การพัฒนาเมืองแบบคาร์บอนต่ำและฟื้นตัวได้รวมทั้งมีส่วนรวมในการดำเนินการตามเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับชาติและเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมีการดำเนินการรวมกัน 5 ประเทศนะในเอเชียแปซิฟิกไม่ว่าจะเป็นจีน อินเดีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และประเทศไทย ซึ่งนำร่องในจังหวัดภูเก็ต เชียงใหม่ และขอนแก่นค่ะ
นายไฮนริกกูเดนุสผู้อำนวยการโครงการ Urban-Act นะครับก็บอกว่าในส่วนของจังหวัดภูเก็ตนั้นได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทางเรื่องดินโคลนถล่มน้ำท่วมก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญครับที่ว่ามาจัดกิจกรรมและก็โครงการ Urban-Act ในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็หวังว่าจะได้รับข้อมูลจากคนในพื้นที่เพื่อนำไปต่อยอดในการจัดทำโครงการต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ต้องแลนะนำรองที่ภูเก็ตเชียงใหม่ก็ขอนแก่นก่อน
ครับผม การ จัดการเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนี่มันต้องเกิดจากความร่วมมือแต่ไม่ใช่แค่คนในประเทศด้วยนะมันต้องเกิดจากภูมิภาคด้วยนะครับ
ค่ะ